อยู่ประเทศไทยหั้นนะ คันจะเข้าไปเดินทางไสหั้นนะ บอกกันแต่เออเข้าถนนสายนี้สายนี้เลขที่นี้นะก็บ่บ่งงแล้วหั้นนะ แต่แค่จะมีพลิกล็อกเรื่องซอยเรื่องเลนนะเข้าเข้าผิดเลนนิดนึงก็คือเปลี่ยนเลย ก็คือต้องไป turn ใหม่ <laughs> แน่นอนเลยอะ
แม่น
เออนี่เดี๋ยวเพิ่นกำลังก่อสร้างอันท่าเรือบ่จักนี่พี่น้องนี่นี่นี่เนาะดิว้าว
นี่เพิ่นกำลังเฮ็ด งาม
เอองามงะอืมมองกันอ๋ออันนี้ปลาปลาสลาม
อุ้ยอยากบายแล้วแน่
สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกท่านเด้อ NOMNAEM Channel เด้อพี่น้องชาวลาวเที่ยวไทยเฮาก็ยังอยู่กันที่ชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดชลบุรีก็เป็นมื้อที่เฮาเดินทางกลับเข้าไปกรุงเทพมหานคร
เออ
แต่ว่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
จบจืด
มันเป็นซบจืด ปากน้องแนมกินนั่นกะปิมาไปชิมกะปิชลบุรีมาแหละก็เลยว่าหยำหมากฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะให้มันอันกินมันเบิดหั้นนะทีนี้เฮานี่อยู่เส้นบ่ฮู้ว่าเอื้อยาเป็นโซเฟอร์เนาะบ่ฮู้ว่ามันมีสองเส้นทางที่จะเข้ากรุงเทพมหานครได้จากชลบุรีตอนตอนตอนมาหั้นเฮาใช้เส้นอันบางนาแม่นบ่
สายเจ็ดเพิ่นเอิ้นว่า
เออเส้นสายเจ็ดเนาะตอนมาขากรุงเทพมหานครเข้ามาชลบุรีแต่ว่าตอนนี้เฮาเดินทางนี่เฮาจะใช้สายสามตอนนี้นี่เนาะสายทางสามเป็นหลักให้เข้าไปยังกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เขาบอกว่าจะมีสะพานสะพานหนึ่งที่ว่าเป็นแบบสะพานริมน้ำทะเลที่ว่าเป็นเส้นทางตรงไปยังกรุงเทพมหานครน้องแนมก็เลยว่าจะอันนั้นพากันไปพุ่นว่าซั่นซะก็เลยสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำว่าสิเป็นเส้นทางแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเมือฮอดจักโมงตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้วบ่ฮู้ว่าเฮาสิใช้เวลาเท่าใดเนาะเพราะว่าตอนมาหั้นใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆขากลับก็น่าจะไวกว่าบ่หรือว่ารถจะติดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อเออโซเฟอร์เฮาก็โอเคเนาะถือว่าโอเคแต่ว่าอยากว่าอยู่นี่คนขับรถก็ไวอยู่เดะพี่น้องได้ไวไวอันเดียวกันนำกรุงเทพมหานครเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ต่างแต่ว่ารถบ่หลายซื่อ
อืมต่างแต่ว่ารถบ่หลายซื่อๆเด้พี่น้องเขาขับรถกันอืมเดี๋ยวนี้ตอนนี้เราอยู่เส้นสามอยู่เนาะพี่น้อง
เฮาก็
ฟ้า
เส้นตัวนี้แม่นเฮาเดินทางมาจากอำเภอ ศรีรา
ศรีราชาเออ
ชา เข้ามาอ่าจะไปบางแสน แต่ว่าเขาจะบ่ได้เข้าไปใน อำเภอบางแสนเนาะมันเป็นทางผ่าน
อืม
เพราะว่าเห็นเขาเห็นป้ายบ่แม่นเขาพูดได้เขาเห็นป้ายเพิ่นขึ้นมาว่า ไปบางแสนขับตรงไปไง
เออ ก็เลยว่า พากัน เขาเอิ้นว่ายังบ่ได้เขาเดาบางแสน แล้วก็พวกน้องแนมกับพวกถึงบางอ้อเข้าใจว่า พัทยาก็อยู่ส่วนพัทยาเนาะบางแสน ชน เออชลบุรีเนาะ เขาไปทางไหนนะ
บางแสน
บางแสนก็อยู่อยู่ส่วนบางแสน แล้วทำอีฐานมักคือว่าโอ้พัทยาบางแสนเป็นทีเดียวกันหั้นนะแท้ๆบ่แม่นพัทยาก็แยกออกเป็นเมืองพัทยาเนาะส่วนบางแสนก็เป็นส่วนบางแสนเด้อพี่น้องก็เป็นทะเลบางแสนหั้นนะหาดบางแสนเออที่เขาเคยไปในสุดก่อนเนาะแล้วก็เข้าใจไปอีกหน้อยนึงว่าสันซาเออพี่น้องเอ้ยตอนนี้เขากับบ่ทันได้อันนั้นนะ บ่ทันได้เลิกโอ้ปั๊มน้ำมัน
แม่ช่วงนี้ยังบ่แม่นชั่วโมง
อืม
รถติดเด้อ
แม่น นี่พี่น้องเราก็อยู่เส้นสามอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมบ่เข้าใจเฮาสิเบิ่งแผนที่เนาะ เฮาออกมาจาก อำเภอศรีราชาเนาะมุ่งหน้าไปยังกรุงเทพมหานครที่เฮาใส่สายสามใส่ถนนสายสามเนาะ
สุขุมวิท
อืม สุขุมวิทบ่
แม่ถนนสุขุมวิทสายสาม
เออ ถนนสุขุมวิทสายสามน้องเนี้ยมักอันหนึงก็คือ อยู่ประเทศไทยหั้นนะคันจะเข้า คันจะเข้าไปเดินทางไสหั้นนะ บอกกันแต่เออเข้าถนนสายนี้สายนี้เลขที่นี้นะกับโบโบงงแล้วหั้นนะแต่แค่จะมีพลิกล็อกเรื่องซอยเรื่องเลนนะเขาเข้าผิดเลนนิดนึงก็คือเปลี่ยนเลย ก็คือต้องไป turn ใหม่ <laughs> แน่นอนเลยอ่ะ
แม่
อืม
พยายามเลยพยายามอย่าเข้าผิดเลน
อืมพยายามอย่าเข้าผิดเลนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะผ่านเข้า ถนนสะพานชลมารวิถีเนาะ ว้าว เขาจะปิดถนน สิบเจ็ด กันยายนค่ะ โอ้เป็นสะพานงามเลยเนาะ อยากกึกกึกกักกักหน่อยๆหนึ่งพี่น้อง ว้า ป่าก็ยังครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งวิวอยู่แคมทางก็บ่ ถูก เป็นทะเลเด้อพี่น้องอยู่ว่านั่น สวยงามหลาย ซึ่งสะพาน ชลมารวิถีนี่นะ เป็นส่วนเส้นทางที่อยู่นี่บางเส้นอ่าเขาเจ้าเอิ้นกันว่าสะพานเลียบชายทะเลเนาะว่าซั่นเนาะแล้วก็เป็นเส้นทางที่น้องแนมรู้สึกว่าน่าสนใจ แต่ว่าเราจะขับไวบ่ได้มันจะเป็นแบบท่านผู้ชมสิได้ยินเสียงกึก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 ญ้อนว่ามันจะมีทางแยกแล้วก็ทางยูเทิร์นรถหั้นนะ เขาเจ้าจะบ่ให้เราขับไวเนาะท่านผู้ชม เป็นจุดชมวิวอีกจุดชมวิวหนึ่งที่น่าสนใจแห่งจังหวัดชลบุรีเด้อพี่น้องเด้องามนี่นี่เขาเจ้าก็มานั่งนี่แล้วเขาก็ก็จอดรถนี่ มีแบบจอดรถเป็นพักๆเนาะให้จอดรถเป็นพักๆท่านผู้ชมเออเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ทันโดนเนาะว่าซั่นแบบว่ายังก่อสร้างแบบให้เปิดนำใช้หั้นนะบ่ทันได้โดนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็น้องป๊าคันบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็บ่เห็นคันบ่เนิกจั่งซี้เพราะว่ามันจะเห็นตั้งแต่จอในรถเราเราจะบ่ได้เห็นวิวอิหยังเอออันนี้เดี๋ยวเพิ่นกำลังก่อสร้างอันท่าเรือบ่จักนี่พี่น้องนี่นี่นี่
เรียกเพิ่นกำลังเฮ็ด อืม
เนาะกำลังเริ่มก่อสร้างท่าเรือได้นี่ดิว้าว
งาม
เอองามงะอืม
เบิ่ง
เป็นเรือใบ
ไฟประดับข้างทาง
เบิ่งไฟประดับข้างทางอลังการงานสร้างท่านผู้ชม
วิว
แล้วก็มีตั่งให้นั่งพักแบบคล้ายๆคือคันเป็นบ้านเราแคมป์ของอะนะอ้ออันนี้ปลาปลาสลาม
อันนี้ยังติดติดเลยเด้นี่เห็นน้ำ
เออฝั่งนี้ติดน้ำทะเลเลยเดะว้าวอ๋อมีบ่อนเขาเจ้าจอดพักรถขายของนั่งหลิ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยปลาหมึกอิ้ว
ตามหยังก่อน
ปลาหมึกอิ้ว
ปลาหมึกอิ๋วว้าว
เอฟ ซี งงอีกปลาหมึกอิ้วมันยังอีกปลาหมึกอิ้ว
ปลาหมึกอิ๋วเป็นหยังปลาหมึกที่เขาเฮ็ดจั่งซี้หั้นเด้พี่น้อง
นี่
ร้านขายปลาหมึกอิ๋วเมื่อกี้
ที่ ที่เพิ่นเอาไปปิ้งให้มันสุกแล้วเขาเจ้าเอาใส่เครื่องรีดอ๋อเครื่องรีด
เออ เออ
สับมาอีกแล้วเฮา
เออ
<laughs> ล่ะแต่ว่าที่บ้านเฮาเอิ้นปลาหมึกอิ้ว
เนาะบ้านเราเอิ้นปลาหมึกอิ๋วพี่น้อง เออ ก็ตื่นเต้นตลอดเนาะซึ่งว่าเส้นทางที่เราไปถามว่าจำได้เบิดก็จำบ่ได้ดอกส่วนหลายก็เบิ่งแผนที่สองคนก็พากันเบิ่งแผนที่นำเอื้อยญาญ่าเอาเนาะส่วนหลาย เพราะว่าหยังเราอยากลองเส้นทางใหม่ไปเรื่อยๆหั้นนะท่านผู้ชม อืม มันก็จึง มันก็จึงเฮ็ดให้เรารู้ว่าเออเส้นทางนี้มันไกลหรือมันไกลเวลาไปจุดมุ่งหมายของเราเนาะ โอ้โอ้โอ้พี่น้องงามงาม
สุดสายตาแบบกว้าง
ปาโถ
เฮาสิสุดแล้วเดะนี่
เราจะสุดแล้วเด้อเพราะว่าระยะทางได้ยินว่าเพิ่นเฮ็ด แต่เจ็ดกิโลเมตรได้ เพิ่นเฮ็ดให้เฮาอั่นข้ามอะนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นวัดเนาะ
แม่น
บ่แม่นร้านอาหาร น่าจะเป็นร้านอาหารแหละ
นี่มี coffee เนาะกาแฟ
ดีกาแฟรวดอ่าผู้ใดอยากกินก็มาเด้อพี่น้องนี่เป็น
จะเป็นแบบจุดชมวิว
จะเป็นร้านก็มีอันนี้ Coffee Food Restaurant เดี๋ยวคนหลายหลายเนาะร้านนี้เนาะ เอาไก่จะสุดเด้อพี่น้องเด้อนี่
ยาวเติบได้
ก็ยาวเติบได้ อุ้ย
อุ้ย โอ้ยเป็นคนหัวแตกนะ
ยาวเติบเนาะใส่ระยะทางเจ็ดกิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะมุ่งหน้ามา เดเขาเขียนเดกรุงเทพมหานครชิดขวา เลี้ยวขวาเนาะท่านผู้ชม ว้าว หนทางบ้านเพิ่นนี้จะแม่นสะอาดสะอ้างเนาะเรียบ เรียบเรียบเรียบแล้วก็ อ่าขี้เหงื่อขี้หญ้านี่มีบ่อนทิ้งเป็นระยะระยะได้พี่น้องได้ถังขยะหั้นนะ แล้วน้องแนมก็มักแรงว่าเส้นนี้นี่ รวมไปได้หลายทางนี่ไปกรุงเทพชิดขวาจักหน่อยแล้วก็ออกทางอันอิสังเกาะชายทะเลบ่เขาเจ้าเขียนเนาะเออ บ่ธรรมดาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเปิดได้แล้วนี่จะออกก็ได้นี่พี่น้องเขาจะออกก็ได้ไหมแบบ เดี๋ยวก็ออก นี่สุดเส้นสุดซอยละ โอ้โค้งเป็นโค้งเลยพี่น้อง ถ้าสิเขาเส้นสามหรือเส้นสามสี่มันโอ้ระวังเลยอะ โค้งมวนได้เนาะ
โค้งขับ
เออ
A few moments later.
อ่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ฮอด กรุงเทพมหานครแล้วเนาะใช้เวลาสองชั่วโมง ว้าวนี่เข้าถนนดินแดงดาวคะนองอีกแล้วท่านผู้ชม พอดีกับห้าโมงตรงเนาะก็อยากขับมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็เป็นช่วงห้าโมงเย็นเนาะพี่น้อง คักบ่เป็นจั่งใดเส้นทาง
ค่ะ มีคนนอนขึ้นอยู่มอเตอร์เวย์บ่เห็นเลย เจ้าบ่เห็นเลย
อืม
NOMNAEM บ่ได้เฮ็ด
เห็นน้อยหนึ่งพี่น้องน้องแนมเห็นน้อยหนึ่งก็เลยจะนอนเนาะครับ น่ะ ก็ยากขับรถอยู่ประเทศไทยเพลินแรงเพลินจนแบบว่าน้องแนม จนได้นอน นอนเสื่อพะนะพี่น้องนะ พักผ่อนว่าซั่นซะ เออ ป้ารถติด เส้นนี้รถติดเด้อ ห้าโมงเย็นนี่เส้นทางไป ใส่มาแต่เส้นหยังก็เส้นเซ็นทรัลบางนาบางนานี่นะ เพิ่นอยากติดเนาะพี่น้องเนาะเป็นห้าโมงเย็นอ่า เอฟ ซี ก็บอกหลายอยู่เนาะว่า เวลาช่วงห้าโมงเย็นนี่แม่นเป็นช่วงเลิกงาน อ่า ขากลับเข้ากรุงเทพมหานครนี่จะบ่ติดแรงแต่ว่ากะขาออกจากกรุงเทพมหานครนี่จะติดมากว่าซั้นว่าซั้น ว้าว ตอนนี้เราอยู่กอง ตอนนี้เราอยู่กองทางด่วนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
มอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์
ต่างกันแน่นอนมอเตอร์เวย์
แม่นเมื่อกี้คันเฮาบ่ลงนี่เฮาเฮาจะเฮาขี่อยู่เทิงนี่ แต่ว่าเฮาลง
เออนี่เด้ๆๆอ่า
จ่ายตังจ่ายตัง
เท่าไรดีจ่ายตังค์เท่าไรเนาะจ่ายตังค์ก่อนพี่น้อง
บ่จื้อ บ่จื้อตลอดน้องน้ำเป็นคนจ่ายตังเนาะเพราะว่า เฮา
คือจังว่าเซาห้าบาทนะบ่เซาห้าก็ห้าสิบนี่แหละ มันเราจ่ายหลายหม้อง
แม่น
เอาเด้อพี่น้องเด้อน้องแนมจ้าจ่ายตังค์นี่ให้อยู่กันที่เส้นบางนาเนาะให้ขุดแน่เส้นนี้
จริงๆนี่เขาเขา เขาก็ลืมลองขี่ขึ้นทางเทิงเลยเนาะ
ลืมบอกให้กะย่าลองทางมอเตอร์เวย์อยู่ทางด้านเทิงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เออสองสาวละจะเป็นพากันเก่งขี่รถไปรถมาบ่ทันได้ออกมืออะเนาะพี่น้อง
หลบอยู่นี่ล่ะจนกว่าน้ำมันรถจะหมด
ก็แม่นเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
เป็นไดคือบ่หนิ่งเลนนี่เฮาเฮามาถึงเลนบ่
เออหาท่าถึกเหรียญอยู่บ่
เฮามาถึงเข้าไปแล้วนี่ ไม่ได้หนิ่งเลย
ไป
มันจะให้เฮาบัดนี้
เออ
บ่ให้เฮาเนาะขอบใจเด้อ รถคันนี้
อ่าโอเคเนาะพี่น้อง
รถคันนี้เราเป็นหยังคือจ่ายโดนแท้
อ๋อ
บ่ว่าให้เบิดไผแบงค์พัน
จังว่า รถก็ติดติดเนาะพี่น้องเนาะ อืมตอนนี้พวกน้องแนมเขาอ่าสองที่ หก
ห้าสิบบาท
เมื่อกี้เขาก็เสียค่าทางด่วนห้าสิบบาทเนาะท่านผู้ชม ทางที่ว่าเฮาขึ้นมาทำอิฐมอเตอร์เวย์เนาะส่วนส่วนส่วนมาแต่ชลบุรีหันเสียเจ็ดสิบบาท แล้วก็เข้าป้าทางบางนานี่กะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทก็เป็น ร้อยเศร้าบาทเนาะพี่น้องเนาะเสีย ก็โอเคได้ ก็ถือว่ามันเฮ็ดให้เราแบบ มาไวขึ้นหั้นนะพี่น้องก็ดีกว่าเราสิไปแบบติดติดไฟแดงทางด้านลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
ไปห้องน้ำกันเด้อ
เออย่าแวะห้องน้ำก่อน
อยากเข้าห้องน้ำตั้งแต่อยู่ทางอยู่มอเตอร์เวย์
เอออยากเข้าห้องน้ำบ่โอเค
โอ้ ย แมน
เนาะจั่งซี้แหละท่านผู้ชม มากรุงเทพมหานครนี่คันปวดเหี่ยวแล้วก็ติด อันขออนุญาตเด้อพี่น้องเสียมารยาทเนาะคันคันปวดชิงช่องแล้วก็รถติดนี่โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะท่านผู้ชมเนาะพวกน้องแนมก็ยังโอดได้อยู่แต่ละเทื่อเนาะก็ยังบ่ทันถึงขั้นว่ารุนแรงหลายเนาะอ่าให้เนี่ยแต่เรา
เห็น
ประเทศไทยดีแบบนี้แหละ เพราะว่าหยังขี่ไปหน่อยหนึ่งก็เป็นอันปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเฮ็ดให้เราแบบเข้าห้องน้ำได้ง่ายหั้นนะท่านผู้ชมเอออ้าก็ย่าเห็นปั๊มน้ำมันเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องอืมปั๊มน้ำมันอยู่ฝั่งไทยนี่เพิ่นก็มีตลอดเราก็หายห่วงเนาะ
แม่นบ่เราเห็นอยู่หั่นโอ้อาหารหลายเว้ย
ว้าว แม่นๆป้าอาหารหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้บ่แม่นรถไฟฟ้าแต่ไฟฟ้ามีแต่ตัวนี้ติบ่
โอ้รถไฟฟ้าจอดรถไฟฟ้า
ช่องจอดรถไฟฟ้าบ่แม่นบ่แม่น
จอดเออ
ตัวนี้ไฟฟ้าเด้
อืมอืมอืมอ่าเขาสากรถไฟฟ้าอยู่เนาะพี่น้องอ้าวพี่เจ้าน้องเป็นจังไดเนาะการนี่แหละเส้นทางเฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าบ่
การเดินทางเออการเดินทางของเฮาเนาะจังได๋กะถ้าฮับถ้าเบิ่งถ้าชมต่อไปเด้อพี่น้องตอนนี้ก็โง่เข้ามาจากชลบุรีมากรุงเทพมหานครขึ้นแล้วเฮากะจะได้เดินทางกลับปากเซแต่ว่าก่อนจะกลับปากเซน้องแนมจะพาไปไสต่อก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันมื้อนี้ก็ถือว่าเอื้อยาเก่งหลาย <laughs> เบิ่งแล่นเข้าห้องน้ำเบิ่งคนแล่นเข้าห้องน้ำ <laughs> เอื้อยาก็เก่งหลายเนาะขับรถมาฮอดนี่น้องแนมก็เมื่อยว่าความอันนี้เมื่อยอีหลีการเดินทางของเราบ่แม่นว่าสิให้เห็นแต่แต่ตอนแบบม่วนเดะตอนเมื่อยน้องแนมก็อยากให้เห็นคือกันเนาะคือจั่งซี้แหละ คือเอื้อยาขับขับรู้สึกว่าเออโอเคขึ้นทางด่วนหรือว่ามอเตอร์เวย์ที่ว่าปลอดภัยแล้วหั้นนะน้องแนมก็จะแบบหลับหลับแบบเพราะว่าทำอิฐก็ช่วยกันเบิ่งหนทางเบิ่งถนนนี่ก็จั่งว่ามาเมื่อยแล้วก็ม่วนแล้วก็ได้ประสบการณ์หลายหลายอย่างเนาะพี่น้องไปชลบุรีอะจั่งใดก็อ่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องซึ่งว่าสาวลาวเราก็เก่งเนาะขับรถขับลางมาฮอดพี้ก็สุดยอดหลายแหละพี่น้องน้องแนมก็ก็ดีใจแหละที่ว่าตัวเองก็ดื้อมาฮอดพี้ <laughs> เอาน้องแนมก็สิไปไทยต่อก็ท่าเบิ่งท่าชมกันเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายอีอืมหานไก่ปะเนี่ยเออนี่อ่ะพอดีห้าโมงเนาะพี่น้องห้าโมงเย็นเนาะเอาพี่น้องบ๊ายบายไปกันต่อบ๊ายบาย